ผมแปลกใจนะการบินไทยไม่ได้ประเมินเรื่องความเสี่ยงมากเท่าที่ควร ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่แล้วว่าสถานะการเงินมันแย่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโควิดขึ้นมา โควิดเนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้าย เพราะว่าไม่สามารถทำการบินได้เลย สถานการณ์ของการบินไทยในขณะนี้นะครับก็ดีขึ้นมากจากที่ ประสบกับวิกฤตทางการเงินแล้วก็ประสบกับปัญหาโควิดที่ซ้ำเติม 4 ปีที่แล้วแต่จริงๆแล้วถ้ามองย้อนไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสถานะการเงินของการบินไทยเนี่ยมันแย่มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะโควิดเนี่ยเป็นฟางเส้นสุดท้ายเพราะว่าไม่สามารถทำการบินได้เลยก็เลยทำให้รัฐบาลต้องยื่นเข้าแผนฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลาย จุดนั้นก็คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้มีการทำแผนฟื้นฟูจนกระทั่งตอนนี้เราก็คิดว่าปัญหาก็คลี่คลายไปแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็กำหนดชัดเจนว่าเราจะแปลงหนี้เป็นทุนส่วนหนึ่งออกหุ้นเพิ่มทุนในปลายปีนี้ทุนก็จะกลับมาเป็นบวกอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์การบินไทยตอนนี้มันผ่านพ้นส่วนที่วิกฤตค่อนข้างมากไปแล้วเพราะถ้ามองย้อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยวิกฤตจริงๆนะเพราะทุนติดลบแล้วก็บินไม่ได้จากปัญหาโควิดรายได้หลักของการบินไทยเนี่ยก็มาจากการขนส่งผู้โดยสารการขนส่งสินค้ายังพอบินได้ตอนนั้นวิกฤตจริงๆแล้วเงินก็ไหลออกอย่างเร็วมากเลยนะครับตอนนี้เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเราจะมีเงินพอไหมที่จะดำเนินธุรกิจได้ต่อไปเพราะถ้าเงินหมดเนี่ยก็หมายความว่าล้มละลาย เต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นไอ้การทำแผนฟื้นฟูเนี่ยก็ต้องมีการเร่งดำเนินการ โดยเร็วที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีการปรับโครงสร้างภายในองค์กรควบคู่กันไปเพื่อให้บริษัทสามารถที่จะอยู่ได้ต่อไป อันแรกก็คือยืดหนี้เจรจากับเจ้าหนี้ ยืดหนี้ออกไปเจรจาลดค่าเช่ามีการลดค่าใช้จ่ายมีการลดพนักงานเราลดพนักงานไป 50% นะก็ลดค่าใช้จ่ายพนักงานไปได้พอสมควรเพราะตอนนั้นเนี่ยพนักงานไม่มีงานจริงๆเพราะบินไม่ได้ก็ไม่มีงานนะครับแล้วมีการขายทรัพย์สินด้วยทรัพย์สินที่ไม่มีความจำเป็นบางอย่างก็ไม่ได้อยากขายหรอกนะแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกเอาหลักเครื่องบินเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเราก็เร่งขายออกไปก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งไอ้การดำเนินการหลายอย่างเนี่ยก็ทำให้การไหลออกของเงินเนี่ยชะลอลงและก็เงินเริ่มไหลเข้ามาเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย สิ่งที่ทำกับการบินไทยไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ธุรกิจอื่นๆโดยทั่วไปที่กำลังประสบปัญหาเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับอย่าปล่อยให้มันเกิดวิกฤตจริงๆแบบการบินไทยควรจะติดตามสถานการณ์บริษัทของตัวเองให้ดีคือถ้าเพิ่งถึงขั้นที่ว่าเราจะกำลังจะไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานไม่มีเงินจ่าย หนี้เราแล้วเนี่ยแล้วทุนเราก็ลงเป็นลบแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอนนั้นเราวิกฤตแล้วล่ะนะครับเพราะถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยเจ้าหนี้ก็จะเข้ามาควบคุมการบริหารงานของบริษัทควรจะ ปรับตัวเสียก่อน ที่จะเกิด วิกฤตขึ้นมาจริงๆต้องแสดงให้เจ้าหนี้เนี่ยเห็นว่า เราไปได้บางทีมันเกิดวิกฤตขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้คาดฝันวิกฤตจากข้างนอกนะอย่างในกรณีของโควิดเนี่ยบางธุรกิจเข้าไปได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างธุรกิจโรงแรมเนี่ยก่อนโควิดทุกอย่างก็ไปได้ดีเพียงแต่ว่าถ้าโรงแรมไหนเนี่ยสถานะการเงินไม่มั่นคงอยู่แล้วพอเจอโควิดขึ้นมาเนี่ยก็เซเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูแล สถานะการเงินของเราให้มีความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาคำนึงถึงความเสี่ยงที่ไม่คาดฝันที่อาจจะ เกิดขึ้นมาได้และผมคิดว่าธนาคารทั้งหลายเนี่ย เขาไม่ต้องการให้เราล้มละลายหรอก เพราะว่าถ้าเขาล้มละลายเขาก็ไม่ได้เงินคืนเขาก็จะมีปัญหา มากขึ้นไปกว่าเดิม